รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน สี่อาเซียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชาลอตโทนวนิกในรายการ AEC มีทางรวยนะคะ ซึ่งดูแล้วท่านผู้ชมจะรวยแล้วรวยอีกไปกับการเติบโตของประชาคมอาเซียนนะคะ ท่านผู้ชมคะดิฉันไม่อยากที่จะให้ท่านผู้ชมมองไปไกลเลยนะคะ ในเรื่องของการเกิดอาเซียนเนี่ยนะคะหรือ AEC ค่ะ ประเทศใกล้ๆบ้านเราเนี่ยค่ะเป็นโอกาสมากมายนะคะ ในการที่เราจะทำธุรกิจนะคะ ประเทศหนึ่งที่มองอยู่นะคะว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งก็คือประเทศกัมพูชาค่ะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้รู้จักกับกัมพูชามากนักนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งคือว่า เคยคุยกับคนกัมพูชาค่ะเขาบอกว่าประเทศเขาเนี่ยเปิดมานานแล้วนะคะเขาไม่เคยปิดอะไรเลย คือเขาพร้อมที่จะรับนะคะในสิ่งใหม่ๆ แล้วก็วัฒนธรรมทางตะวันตกก็ได้มีการเข้าไปถึงเขาเนี่ยนานแล้วนะคะ และสิ่งหนึ่งนะคะที่ช่วยให้การซึมซับหรือการรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของโลกนะคะในเรื่องใหม่ๆเนี่ยค่ะก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ เมื่อก่อนเนี้ดิฉันไปนะคะเมื่อประมาณสัก สาม ปีกว่ามาเนี่ยค่ะได้ไปที่เมียนมานะคะเขายังมีการที่ล็อก ทางด้านของอินเทอร์เน็ตไว้บ้างนะคะแล้วค่อยๆมาปล่อยในช่วงหลังนะคะ แต่ว่ากัมพูชาเนี่ยค่ะเขามีมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการรับวัฒนธรรมหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องไลฟ์สไตล์คืออาหารการกินอยู่การรับประทานเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องของฟาสต์ฟู้ดนะคะ อย่างเช่นกาแฟ Starbucks ก็เข้าไปนะคะ ร้านอาหารเนี่ย เค เอฟ ซี McDonald's Burger King นะคะ Pizza Hut Krispy Kreme ก็มีอยู่นะคะในกัมพูชาไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะโอกาสในการที่จะทำธุรกิจในกัมพูชานะคะก็มีค่ะในเรื่องของแฟรนไชส์นะคะที่ได้รับความนิยมและต่อเนื่องนะคะมาในระยะหลังนี่นะคะ ซึ่งท่านผู้ชมอาจจะมองดูค่ะว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์จากทางตะวันตกก็ได้ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะรู้จักในเรื่องของแบรนด์ของสินค้านะคะ แบรนด์ของไลฟ์สไตล์ในของคนไทยเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะโอกาสอันหนึ่งก็คือการที่เราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟรนไชส์นะคะ ไปขยายในกัมพูชาได้ค่ะ เรามาฟังรายละเอียดกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ ปัจจุบันธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากในกัมพูชา สะท้อนจากธุรกิจแฟรนไชส์ของต่างประเทศที่ต่างทยอยขยายธุรกิจเข้ามาในกัมพูชาอย่างต่อเนื่องครับ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ประกอบกับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เปิดรับการอุปโภคบริโภครูปแบบใหม่ๆมากขึ้น จึงทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีในตลาดกัมพูชา ซึ่งก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบการธุรกิจอาหารของไทยที่จะลองเข้าไปทำตลาดในตลาดนี้นะครับ นอกจากนี้ปัจจัยที่ส่งเสริมธุรกิจแฟรนไชส์คือกัมพูชายังมีนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเยือนกว่า ห้า ล้านคนต่อปี และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าเป้าหมายสำคัญของธุรกิจนี้ เนื่องจากเป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูง และคุ้นเคยกับการให้บริการในรูปแบบแฟรนไชส์เป็นอย่างดี โดยคุณจิรนันท์วงศ์มงคล อัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายการพาณิชย์ สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชา ระบุว่าอาหารไทยเป็นที่รู้จักและคุ้นเคยของชาวกัมพูชา และชาวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศนี้ นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ธุรกิจแฟรนไชส์เป็นอีกธุรกิจที่มีโอกาสสำหรับผู้ประกอบการชาวไทยในการเข้ามาลงทุนในตลาดกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะดังนั้นนะคะเราจะเห็นแล้วนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าไปสู่ประเทศที่เป็นสังคมที่พัฒนาแล้วเนี่ยนะคะมีความบริโภคนิยมนะคะแล้วก็มีเรื่องของวัตถุนิยมเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะในช่วงต่อไปนะคะเราจะให้ท่านเห็นธุรกิจคนไทยที่เรียกว่าเป็นสอง generation หรือสองชั่วคนแล้วนะคะที่ว่าคุณพ่อไปเริ่มธุรกิจที่กัมพูชาแต่ว่าคุณลูกก็มาสืบต่อนะคะและเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์พลาสติกนี่แหละค่ะแต่ก็ต้องมีวิวัฒนาการนะคะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เข้ากับรสนิยมการบริโภคและก็ยุคสมัยด้วยนะคะแต่ก่อนที่จะไปพบกับในตัวของผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะเรามาดูกันค่ะว่าคนไทยเราก็ไปในเวทีโลกนะคะแล้วก็ได้มีการนำเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยค่ะเข้ามาทำเป็นโอเปร่านะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
มูลนิธิมหาอุปรากรกรุงเทพ ร่วมกับกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ และบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน จัดการแสดงพระเนมิราช ซึ่งเป็นการแสดงหนึ่งในทศชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี สำหรับในครั้งนี้เป็นการนำเสนอฉากสำคัญจาก ห้า พระชาติ โดยมีจุดเด่นคือฉากดาวดึงส์ซึ่งพระเนมิราชเสด็จโดยยานวิเศษผ่านทวารนรกไปเฝ้าเทพเจ้า สามสิบสาม องค์ในสวรรค์ชั้นสูงสุด โดยได้รับเกียรติจากคุณพลอยไพลินเจนเซ่นวิลเลอร์ร่วมเป็นหนึ่งในทีมนักแสดง ประพันธ์ออกแบบและกำกับการแสดงโดยคุณสมเถาสุจริตกุล ในการนี้บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนในฐานะผู้สนับสนุน โดยคุณพลพัฒน์สุวรรณสอนที่ปรึกษากรรมการผู้อำนวยการใหญ่ ได้นำคณะทูตานุทูตจากประเทศต่างๆ ได้แก่ ออสเตรีย ภูฏาน กัมพูชา อินเดีย ญี่ปุ่น ศรีลังกา และติมอร์เลสเต เข้าร่วมชมการแสดง ณ หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย